โจรีภรรยาคือภรรยาโจรจากภรรยาเจ็ดประเภท ภรรยาโจรเนี่ย ปกติเป็นคนชอบใช้เงินชอบล้างผลาญหาได้เท่าไหร่ก็ไม่พอ แล้วก็ สร้างเรื่องให้เดือดร้อนเสื่อมเสีย ได้มาก ผู้หญิงผู้ชายบางคนแต่งงานกันเนาะแรกรักน้ำต้มผักก็ยังว่าหวาน ออพอยามชังน้ำตาลก็ขม ก็ มีคนบางคนก็คิดว่าเขาจะเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนแปลงภรรยาได้ แต่ คนเรามันไม่ได้เปลี่ยนกันได้ง่ายๆเนาะบางคนก็ถึงจุดจุดหนึ่งก็ต้อง หย่าร้างกัน อย่า เอ่อหย่ากันปกติไม่ได้ก็ต้องหลอกให้เซ็นใบหย่า ชีวิตมัน ประวัติศาสตร์มันชอบซ้ำรอยเดิมเนาะภรรยาคนเก่าคนใหม่บางครั้งอาจจะคล้ายกันก็ได้ภรรยาประเภทที่หนึ่งวัฒกาภรรยาก็คือภรรยาเสมอด้วยเพชฌฆาตพวกนี้อชอบทำร้ายด่าทอคิดฆ่าสามีหรือเป็นชู้กับชายอื่นประเภทที่สองโจรีภรรยาภรรยาเสมอด้วยโจรล้างผลาญและทำให้เสื่อมเสียภรรยาข้อที่สามอัยการภรรยาภร ภรรยาเสมอด้วยนายชอบข่มเหงสามีข้อสี่มาตาภริยาภรรยาเสมอด้วยแม่ผู้ที่รักสามีอย่างสุดสุดซึ้งเหมือนแม่รักลูก ห้าภักขินีภรรยาหมายถึงภรรยาเสมอด้วยน้องสาวผู้ที่มีความเคารพต่อสามีในฐานะพ่อบ้าน เอ่อเหมือนเหมือนพี่น้อง หกสักขีภรรยาหมายถึงภรรยาเสมอด้วยเพื่อน ต่างคนต่างมีอะไรกันช่วยเหลือกันเหมือนเพื่อนเจ็ดทาสีภรรยาภรรยาเสมอด้วยทาสหรือคนรับใช้ ภรรยาอ่าประเภทคนรับใช้เนี่ย คือภรรยาที่อยู่ภายใต้คำสั่งของสามีโดยไม่มีข้อโต้แย้งสามีจะเป็นผู้เลี้ยงดูสั่งอะไรก็ทำอย่างนั้นแม้จะไม่เห็นด้วยก็จะไม่ออกความเห็นไม่โต้เถียงอดทนทำตามหน้าที่ตามที่สามีจะสั่งการแม้ถูกดุด่าเฆี่ยนตีอย่างไรก็ทนอยู่ได้ โดยไม่โต้ตอบ คนเป็นสามีภรรยา เขาก็ว่ามีกรรมด้วยกันเนาะถึงมาเจอกันถึงจะมารักกัน คน ที่จะมาเป็นเพื่อนกันเป็น พี่น้องกันเป็นญาติกันเป็นเจ้านายกัน ก็ว่ามีบุพกรรมร่วมกันมาถึงได้มาเจอกัน เวลาคนมาเจอกัน จะมาสร้างกรรมดีกรรมร้ายใส่กันหรือจะหยุดจองเวรกัน อยู่ที่เหตุที่ปัจจัยของแต่ละคนที่ จะ กระทำ ไอ้การกระทำร้ายๆการกระทำที่ไม่ดีการกระทำที่ด้วยความโลภโกรธหลงอย่าลืมว่ามันจะพาเราไปนรกไม่จำเป็นก็อย่าทำกรรมร้ายแก่กันและกันเลย